พาราณสีเคยเป็นเมืองหลวงของแคว้นกาสีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ปัจจุบันคือเมืองบานารัส หรือวารณสี อยู่ในอำเภอบานารัส รัฐอุตตรประเทศ เคยเจริญรุ่งเรืองมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล มีความรุ่งเรืองทั้งทางการค้าและช่างฝีมือ มีสินค้าส่งออกที่ขึ้นชื่อมาตั้งแต่ครั้งอดีต คือผ้าไหมกาสี เครื่องสำอางกาสีวิเลปนะ เครื่องประดับที่ผลิตด้วยช่างฝีมืออันประณีตมีการติดต่อค้าขายกับเมืองสาวัตถี เมืองไวสาลี เมืองราชคฤห์ และเมืองสำคัญอื่นๆ เหล่าพระธรรมทูตเมื่อได้มาศึกษาพระพุทธศาสนาและประวัติศาสตร์อินเดียเป็นเวลานาน ได้ค้นพบว่าเมืองพาราณสีมีความเป็นหนึ่งในหลายด้าน จึงได้แต่งร้อยกรองถึงเมืองนี้ไว้อย่างไพเราะว่า พาราณสีนั้นเป็นเมืองแห่งปฐมเทศนาอริยสัจ ปฐมอุบัติอริยสงฆ์ปฐมพรรษาพระพุทธองค์ ปฐมวงอุบาสิกา ปฐมบิดาอุบาสก ปฐมศกประกาศศาสนา ปฐมความงามพระปฏิมา ปฐมภาราพุทธสัญจร ปฐมมหาวิทยาลัย ปฐมยิ่งใหญ่คงคาชื่อกระชอน ปฐมแพรไหมเลิศผ้าอาภรณ์ ปฐมนครแห่งอารยธรรม
ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวันที่พุทธองค์ทรงเสด็จไปที่ตรงนั้นเนี่ย ถ้าเรากล่าวถึงคัมภีร์ หลักก็คือ เป็นที่ประกาศคำสอน ของ ศาสดาองค์ก่อนๆด้วย แล้วที่ตรงนั้นเนี่ย ก็เป็นแหล่งที่มี การสอน อที่เป็นรูปแบบที่แข็งแรง ทางจิตใจทางจิตวิญญาณ สำนักของการศึกษาในสมัยก่อนนะมีอยู่สองสำนักแล้ว ถ้าเป็นเรื่องของทางโลก ฝึกกระบี่กระบอง แพทย์ การทหาร มีสำนักที่ยิ่งใหญ่ก็คือ ที่ ตักกศิลา ที่ตักกศิลา เป็นเมืองที่มีวิชาการเหล่านี้ครบถ้วนหมดเลย ที่เป็นสำนักฝึกสอน เรียนรู้ เรื่องของจิตเรื่องปรัชญา เรื่องของ ปาฏิหาริย์ต่างๆเนี่ยในความละเอียดของจิตเนี่ย มีอยู่เมืองพาราณสี จึงมีปรากฏที่คนทั้งหลายเนี่ย หวั่นเกรง อยู่สำนักของการสอนเนี่ยในโลกนี้มีสองซีก ซีกหนึ่งคือโรมวิสัย พวกตะวันตกมีกรุงโรมเป็นศูนย์กลาง สองชมพูทีปะ ส่วนของเอเชีย ส่วนของภาคพื้นนี้
ความเก่าแก่โบราณของเมืองพาราณสีมีปรากฏในชาดกมากกว่า สี่พัน ปี ชื่อเมืองจึงถูกกล่าวถึงในแต่ละยุคแต่ละสมัยแตกต่างกันไปเช่น สุตโสมาชาดกเรียกว่าเมืองสุทัศนโสพล ทันทชาดกเรียกว่าเมืองพรหมวัฒนะ ยุวันชัยชาดกเรียกว่าเมืองรามนคร และอีกหลายๆชื่อเช่น กาสีนคร กาสีกุระ เมื่อกล่าวถึงรามนครปัจจุบันยังมีหลักฐานให้เห็นในพาราณสี รามนครคือพระราชวังของพระเจ้าพรหมทัต ชาวพาราณสีเรียกพระราชาว่าพระเจ้าพรหมทัต ซึ่งเป็นราชาแห่งเมืองพาราณสี ซึ่งชื่อเดิมเรียกว่าแคว้นกาสี ส่วนชาวอินเดียเรียกขานพระราชาว่ากาสีนเรศ คือมหาราชาแห่งแคว้นกาสี เชื่อว่าเป็นพระศิวะอวตารลงมากำเนิดในปัจจุบันกลายเป็นพิพิธภัณฑ์เก็บข้อมูลทางประวัติศาสตร์ของพระมหากษัตริย์ในยุคศตวรรษที่ สิบแปด ส่วนหนึ่งของพระราชวังยังเป็นที่อยู่อาศัยของผู้สืบเชื้อสายมาจากมหาราชาแห่งกาสีหรือกาสีนเรศ ซึ่งทุกปีทายาทมหาราชาจะเป็นผู้นำในการประกอบพิธีกรรมสำคัญของเมืองพาราณสี หนึ่งในนั้นคือการแสดงรามลีลา ซึ่งจัดแสดงในช่วงปลายปี อันเป็นเค้าโครงเรื่องของมหากาพย์รามายณะแห่งอินเดียซึ่งมีการพัฒนาโครงเรื่องมาสู่วรรณคดีรามเกียรติ์ของไทย พระราชวังแห่งนี้มีลักษณะของสถาปัตยกรรมที่สวยงามยิ่งใหญ่ มีระเบียงแกะสลักจากหิน และมีศาลาที่สวยงาม สามารถมองเห็นแม่น้ำคงคาได้อย่างชัดเจน เมื่อเหล่าผู้แสวงบุญได้มีโอกาสมาพาราณสี ควรแวะมาเยี่ยมชมพระราชวังแห่งนี้ ให้เห็นความยิ่งใหญ่กับตาท่านเองสักครั้ง และจะเกิดความเข้าใจในประวัติศาสตร์แห่งเมืองพาราณสีได้ดียิ่งขึ้นด้วย สำหรับความสำคัญของรามนครที่น่าสนใจอีกประการหนึ่งก็คือ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้เคยเสด็จพระราชดำเนินไปเยือนป้อมรามนคร เมื่อวันจันทร์ที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบสี่ ในครานั้นทรงมีพระชนมายุเพียง สิบเก้า พรรษา ครั้งนั้นพระองค์ได้รับการต้อนรับจากอิชวารีประสาทนเรนซิงห์ ผู้เป็นมหาราชาแห่งพาราณสี ทรงประทับบนเรือล่องแม่น้ำคงคาจากท่าน้ำราชาหรือราชคาตไปจนถึงรามนคร มีบันทึกกล่าวไว้ว่า ยุวกษัตริย์จากสยามทรงพระเกษมสำราญกับทิวทัศน์อันงดงามที่สุดตอนหนึ่งของแม่น้ำอันศักดิ์สิทธิ์ที่บริเวณท่าน้ำของป้อมรามนครนั้น มหาราชาแห่งพาราณสีได้จัดเตรียมควานช้างและม้าจำนวนมากเพื่อต้อนรับคณะของพระเจ้าแผ่นดินสยาม มีการยิงสลุดถวายการคำนับ ยี่สิบเอ็ด นัด ในนามของมหาราชาแห่งพาราณสี เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จมาถึงและเสด็จพระราชดำเนินจากไป หากจะศึกษาย้อนไปในพุทธประวัติ นักการศึกษาสายศาสนาจะคุ้นเคยกับพุทธวจนะที่ว่า ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้วในกรุงพาราณสี ได้มีพระราชาแห่งรัฐกาสีทรงพระนามว่าพระเจ้าพรหมทัต เป็นกษัตริย์ที่มั่งคั่ง มีทรัพย์มาก มีโภคะมาก มีแสนยานุภาพเกรียงไกร มีพาหนะมาก เป็นมหาชีวิต มีช้างหลวงเต็มไปด้วยข้าวเปลือก นี่คือภาพรวมของเมืองพาราณสีเมื่อ สองพันห้าร้อย ปีล่วงมา สำหรับความเป็นมาของเมืองพาราณสีนั้น ถือว่าเก่าแก่มาก โดยมีการเล่าถึงตำนานสืบต่อกันมาของชื่อเมืองพาราณสี ตามแนวทางแห่งพระพุทธศาสนาว่า ในมหากบิลชาดกกล่าวว่า พาราณสีมาจากวานรกับศีรษะ รวมกันเข้าเป็นวานรศีรษะ โดยอ้างอิงมหากบิลโพธิสัตว์ ผู้เป็นหัวหน้าวานร มีบริวาร ห้าสิบ ตำนานเรื่องลิงขาวลิงดำ ได้แสดงคุณแห่งธรรมของความเป็นผู้นำ ให้บริวารและพระเจ้ากรุงพาราณสีฟัง เมื่อสิ้นชีพแล้วจึงนำอัฐิในส่วนศีรษะของพญาวานรนั้น มาไว้ที่เจดีย์ใกล้ทางสามแพร่งแห่งเมือง จึงได้นามว่าวาราณสี เมืองแห่งศีรษะของพญาวานรโพธิสัตว์ ในอีกตำราหนึ่งกล่าวว่าวาราณสีได้มาจากคำว่าวารุณกับอสี เพราะเป็นที่บรรจบของแม่น้ำอรุณกับแม่น้ำอสี ก่อนจะไหลลงสู่คงคาที่ท่าอธิเกศวร ซึ่งเป็นท่าน้ำที่ใหญ่ที่สุดอีกแห่งหนึ่งของพาราณสี ตามตำนานทางพระพุทธศาสนากล่าวว่า พระพุทธเจ้าก่อนจะทรงบรรลุพระโพธิญาณ เคยเสวยชาติเป็นพระโพธิสัตว์ มีพระเตมี พระสุวรรณสาม บำเพ็ญบารมีในยุคพระเจ้าพรหมทัตผู้ครองเมืองพาราณสีหลายชาติ เรียกว่าชาดกห้าร้อยชาติ มีประวัติเกิดขึ้นในเมืองพาราณสีเกินกว่าครึ่ง ดูเหมือนว่าเมืองพาราณสีนี้เปรียบเป็นโรงเรียนเตรียมการของเหล่าโพธิสัตว์ที่จะก้าวล่วงสู่โพธิญาณหรือการตรัสรู้ในเบื้องหน้า ปัจจุบันเมืองพาราณสีคือที่ชุมนุมทางศาสนา เป็นศูนย์กลางของผู้แสวงบุญของหลายศาสนาที่นำทางด้วยศรัทธา ทำให้พาราณสีเป็นบุญสถาน เมืองที่ใช้ประกอบพิธีกรรมบวงสรวง กราบไหว้บูชา โดยเฉพาะพราหมณ์ผู้เป็นบัณฑิตทางศาสนาฮินดู มีเทวาลัยโบราณจำนวนนับพัน มีที่ตั้งขององค์ศิวลึงมากมาย มีแม่น้ำศักดิ์สิทธิ์ให้ใช้อาบชำระบาป มีท่าน้ำให้ลอยบาปได้ ท่าน้ำบางแห่งคือสถานนำพาสู่สวรรค์ ท่าน้ำบางแห่งคือสถานชำระศพ เป็นเช่นนี้มาเนิ่นนานหลายพันปี
ฉะนั้นวาราณสีเป็นเมืองเก่าแก่ไหมต้องเก่าแก่ ถ้าเราดูในชาดกนี่เยอะเลยนะ ฉะนั้นพระโพธิสัตว์ทั้งหลายมาบำเพ็ญบารมีเนี่ยที่วาราณสีเนี่ยเยอะมากเลย นะมากมายมากถ้าเราอ่าน ในพระไตรปิฎกก็วาราณสียังเนี่ยนะอิสิปตเนเนี่ยเอวาราณสียังวาราณสีเนี่ยอตีตากาเรอดีตการนานมาแล้วเนี่ยพระโพธิสัตว์เกิดเป็นพระเจ้าแผ่นดินอยู่ในเมืองวาราณสีเป็นต้นอย่างนี้จะมีเยอะมากเลยว่างั้นเถอะ อย่างนี้ทีนี้อย่างยกตัวอย่างเช่นแม้ในฉัตตันตะฉัตทันตะชาดกเนี่ย ภรรยาน้อยภรรยาน้อยชื่อนางจุลสุภัทธาที่เป็นช้างเนี่ยเป็นช้างที่เป็นภรรยาของพญาช้างฉัตทัน ก็อธิษฐานจิตขอให้ตนเองตาย ตายแล้วขอให้ตนเองมาเกิดเป็น มนุษย์ในเมืองวาราณสีและมีความงดงามมากเมื่อโตขึ้นมาแล้วขอให้ได้เป็นพระมเหสีของพระเจ้าแผ่นดินในเมืองวาราณสีและมีความงดงามแล้วพระเจ้าวาราณสีเนี่ยหลงรักมากแล้วก็ได้สมปรารถนาด้วยอย่างนี้เป็นต้น แล้วตนเองมาเกิดแล้วเนี่ยต่อมาก็ให้นายพรานโสนุดร วางแผนให้นายพรานโสนุดรแล้วไปทำการฆ่าช้างพญาช้างฉัตรทัน อันนี้ก็เนี่ยที่เมืองวาราณสีอย่างนี้เป็นต้น
เครื่องบ่งชี้สำคัญอีกประการหนึ่งที่กล่าวได้ว่าเมืองพาราณสีคือเมืองแห่งอารยธรรมและความเจริญทางจิตใจของชาวอินเดียนั่นคือมหาวิทยาลัยบรรณลัสฮินดูซึ่งตั้งอยู่ในเมืองพาราณสี ชาวอินเดียถือว่ามหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นมหาวิทยาลัยที่ใหญ่ที่สุดของอินเดียและใหญ่เป็นอันดับสามของโลกโดยมีพื้นที่สิบตารางกิโลเมตรหรือ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ไร่ เป็นมหาวิทยาลัยที่ควบคุมการบริหารโดยรัฐบาลกลาง นอกจากนี้ยังได้รับการยกย่องว่าเป็นศูนย์กลางทางการศึกษาศิลปะวัฒนธรรมอินเดียและวิชาการแขนงต่างๆทั่วอินเดียและจากประเทศต่างๆทั่วโลกเดินทางมาศึกษาณมหาวิทยาลัยแห่งนี้เป็นจำนวนมาก ผู้ก่อตั้งมหาวิทยาลัยแห่งนี้คือ ท่านบัณฑิตมดันโมฮันมาลวียะ ท่านเกิดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่ ตรงกับสมัยรัชกาลที่ ห้า ที่เมืองอัลลาฮาบาด เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม ท่านมาลวียะได้จัดประชุมระดมความคิดที่จะจัดสร้างมหาวิทยาลัยที่เมืองอัลลาฮาบาด และได้การสนับสนุนอย่างแข็งขันจากมหาราชเมืองพาราณสี นามว่าประภูนารายสิงห์ และผู้สำเร็จราชการแห่งรัฐอุตตรประเทศ คือท่านเซอร์แอนโทนีแมคโดนัลล์ ต่อมาจึงจัดตั้งสภากรรมการมหาวิทยาลัย และเลือกเมืองพาราณสี เป็นที่ตั้งของสภามหาวิทยาลัยอันทรงเกียรติ สาเหตุที่เลือกเอาเมืองพาราณสีเพราะว่าที่นี่เป็นศูนย์กลางหรือหัวใจของศาสนาฮินดู และคนฮินดูซึ่งเป็นประชากรส่วนใหญ่ของประเทศ และมหาวิทยาลัยที่จะจัดขึ้น ก็มีวัตถุประสงค์เพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมอินเดียโดยตรง มีพิธีวางศิลาฤกษ์มหาวิทยาลัยขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า มหาวิทยาลัยในอุดมคติของท่านมาลวียะนั้น มีลักษณะเด่นสองประการคือนำความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีของโลกตะวันตก มาผนวกผสมผสานให้เข้ากับภูมิปัญญาของโลกตะวันออก คือไม่สุดโต่งตามแบบตะวันตกมากเกินไป และไม่ยึดติดกับความคิดเก่าๆของตนเองมากเกินไป ต้องรู้จักเลือกเอาสิ่งที่ดีๆ จากทั้งสองโลกมาประยุกต์ใช้ประโยชน์ได้ พาราณสีไม่ว่าจะได้เดินทางมาเยือนในเวลาใด ผู้แสวงบุญก็จะได้รับรู้เรื่องศาสนาหลายศาสนา โดยเฉพาะศาสนาพุทธของเรา ศาสนาฮินดูของเจ้าบ้านอินเดีย ศาสนาเชน และความเชื่ออื่นๆมากมาย ได้รับรู้ถึงศรัทธาของทุกคนที่นับถือทุกศาสนา ได้เห็นความเพียรของผู้คนในการปฏิบัติตามหลักการของศาสนาตน ในทุกๆพื้นที่ที่เราเดินทางไป แม้เราเองในฐานะผู้แสวงบุญชาวพุทธ เมื่อเดินทางมายังเมืองเก่าแก่แห่งนี้ เราก็ควรตั้งมั่น เริ่มต้นความภาคเพียร ปฏิบัติตามแนวทางของศาสนาของเรา ให้สมกับที่พาราณสีแห่งนี้ คือเมืองปฐมเทศนาแห่งอริยสัจ